ขั้นตอนแรกก็นำ ขี้หมูที่เราเตรียมไว้มาเทใส่กระบะแบบนี้นะครับ จะเป็นขี้หมูตากแห้งนะครับ จากนั้นนำจอบมา สับให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วเกลี่ยหน้าให้เสมอกันแบบนี้นะครับ จะสับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนำบัวรดน้ำ ขนาด ห้า ลิตรนะครับ มาเทใส่ เทรดราดให้ทั่วแบบนี้นะครับ ราดให้ทั่วแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็นำมาเทอีก นะครับ เป็น สิบ ลิตร เทเหมือนเดิมเลยครับ รดราดให้ทั่ว ให้น้ำเนี่ยซึม เข้าไปในเนื้อของขี้หมูนะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้น ก็ เอามาลดอีกบัวหนึ่งเป็นบัวที่สามนะครับ บัวที่สามเนี่ย ผมจะใส่ น้ำหมักปลา น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ไตรโคเดอร์มานะครับ นี่ จะเป็นน้ำหมักปลานะครับ ใช้ หนึ่งร้อยซีซีนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยซีซีนะครับ นี่น้ำตาลทรายแดงก็เหมือนกันใช้เท่ากันนะครับ ก่อนจะนำน้ำตาลทรายแดงมาใช้เนี่ยก็ต้อง นำมาชั่งก่อนนะครับ นี่เป็นน้ำตาลที่ใส่ขวดไว้ปิดฝากันมดขึ้นนะครับ ก็เท ชั่งให้ได้ สองขีดครึ่งนะครับ ต่อน้ำสะอาด หนึ่งจุดห้า ลิตร นี่นะครับ สองขีดครึ่ง ก็มาละลายใส่น้ำสะอาด หนึ่งจุดห้า ลิตร แบบนี้นะครับ ทำให้น้ำตาลละลายให้หมดนะครับ ใส่ขวดไว้ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็นำไปเทใส่บัว ร่วมกับน้ำหมักปลาได้เลยครับ นี่จะเป็นไตรโคเดอร์มาแบบน้ำนะครับ ใช้ครึ่งหนึ่งของ น้ำหมักปลากับน้ำตาลทรายแดงนะครับ เทรวมกันไปเลย จากนั้นใช้ไม้คนให้เข้ากัน แล้วก็ นำมาเทรดราด บนกองปุ๋ยของเราได้เลยครับ ก็จะเทราด ให้ทั่วแบบนี้นะครับ ให้ขี้หมูของเราเนี่ยได้รับจุลินทรีย์ให้ทั่วนะครับ จุลินทรีย์จะได้ ซึมอยู่ใน เนื้อปุ๋ยของเราได้มากที่สุดนะครับ ราดไปให้ทั่วแบบนี้เลยนะ นี่จะเป็นน้ำถังที่สามใช้ไปสิบห้าลิตรแล้วนะครับ ตอนนี้ ใช้น้ำสิบห้าลิตรแล้ว ก็ราดไปให้ทั่วแบบนี้นะครับ น้ำจะนองแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เราจะเอาขี้ไก่แกบมาผสมอีก นี้ผมก็ นำน้ำหมักปลามาเท รวมกันไว้นะครับ จากนั้นก็นำขี้ไก่แกบ มาเทใส่ครับ อันนี้จะเป็นขี้ไก่แกบ จากฟาร์มคนรู้จักนะครับ เป็นไก่ประดู่หางดำ คือที่เลือกใช้ฟาร์มนี้เพราะว่า ขี้ไก่เนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็ไม่เปียกไม่ชื้น ไม่จับตัวเป็นก้อนแข็งนะครับ คือจะมีกลิ่นของหัวอาหารเนี่ยปนมากับขี้ไก่นะครับ ให้เลือกขี้ไก่แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ นำ น้ำมาลดราด เป็นถังห้าลิตรเหมือนเดิมนะครับ ราดไปทั่วแบบนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นถังที่สี่นะครับ ยี่สิบลิตรแล้ว จากนั้นถังที่ห้านะครับ ก็นำน้ำหมักปลา น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ไตรโคเดอร์มา มาผสมใส่แล้วก็เทรดราดไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็ มาโชว์ให้ดูน้ำหมักปลาหน้าตาอย่างนี้นะครับ หนึ่งร้อยซีซีนะครับ นี่น้ำตาลทรายแดงนะครับ หรือใครมีกากน้ำตาลก็ใช้ได้นะครับ นี่ไตรโคเดอร์มานะฮะ ใครไม่มีไตรโคเดอร์มาไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็ลดราดไปเลยครับ ลดราดให้ทั่วเหมือนเดิมนะครับ ให้ซึมเข้ากองปุ๋ยของเราให้ ทั่วถึงนะครับ ตอนนี้ก็ใช้น้ำไป ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ จากนั้นก็ใช้จอบ มา สับคนให้เข้ากันนะครับ คนเอาขี้หมูที่ อยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนกลับไปกลับมา เห็น ขี้หมูยังเป็นก้อนใหญ่อยู่ก็ ใช้มือบีบให้เป็นก้อนเล็กนะครับ หรือใช้ จอบเนี่ยสับ ให้เป็นก้อนเล็กๆนะครับ เนี่ยครับ ก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ กลับไปกลับมา จะสับก้อนใหญ่ให้แตกเป็นก้อนเล็กด้วยนะครับ ระหว่างนี้ ก็คนจนได้ที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ กลับไปกลับมา สามถึงสี่ รอบ ดูแค่ว่าขี้หมูกับ ขี้ไก่แกลบเนี่ยเข้ากันดีนะครับ แล้วก็มีก้อนเล็กให้น้อย อ่า มีก้อนใหญ่ให้น้อยที่สุดนะครับ จากนั้นก็มากำเนื้อปุ๋ยดูนะครับ เนี่ยก็กำดู ก็น้ำจะไหลไม่มากนะครับ ไหลหยดๆนิดเดียว คือจะไม่ไหลนอง เออ จนเปียกแฉะเลยนะครับ แค่มีความชื้นแล้วก็กำแล้วจับตัวเป็นก้อนอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แบบนี้ครับ ไหลออกนิดเดียว ถ้าปุ๋ยมีความ เปียกมากเกินเนี่ยปุ๋ยจะเน่านะครับ จากนั้นก็ นำ ไปเทใส่กระสอบนะครับ ตักใส่กระสอบ เพื่อไปเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถังสีปาดก้นนะครับ เพื่อจะได้ตัก ใส่กระสอบได้ง่ายๆนะครับ ก็ใช้พลั่วตัก แบบนี้นะครับ ตักไปเรื่อยๆเลยนะ เสร็จแล้วก็ใช้เชือกมัดนะครับ โดย เหลือ ที่ว่างไว้สำหรับมัดปากกระสอบด้วยนะครับ อย่าใส่จนแน่นเกิน ก็ประมาณนี้นะครับ ขี้หมูหนึ่งกระสอบ ขี้ไก่แกลบหนึ่งกระสอบก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ ก็ นำไปเก็บไว้นะครับ ที่วาง กองปุ๋ยเนี่ยควรจะมีไม้หรือมีอะไรรองนะครับ ไม่ ไม่ให้กระสอบปุ๋ยเนี่ยโดน ดินโดยตรงนะครับ ไม่ให้กระสอบปุ๋ยโดนดินนะ แล้วก็หาอะไรมาปิด กันแดดกันฝนไว้แบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้ไม้รองนะครับ ไม้ไผ่ นี่ก็เป็น เศษหญ้านะครับที่มาหมัก มากองรวมกันไว้นะครับทำเป็นปุ๋ย นี่คือกองปุ๋ยที่ทำไว้เมื่อครั้งก่อนพร้อมใช้แล้วนะครับ สิบห้า วันแล้ว คือการทำปุ๋ยแบบนี้จะใช้ได้ไวนะครับ ถ้า เป็นปุ๋ยหมักไม่กับกองเนี่ยจะ นานนะครับก่อนจะได้ใช้ เนี่ยครับผมก็จะ วางไว้ทั่วครับ มีที่วางตรงไหนก็วาง อันนี้เป็นแหนแดงนะครับ เอาไว้ให้ปลากับจิ้งหรีด นี่นะครับ ก็วางไว้ใต้ต้นไม้แบบนี้นะ ก็หากระสอบหาอะไรมาปิดกันฝนกันแดดไว้หน่อยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยที่พร้อมใช้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูหน้าปุ๋ยนะครับว่าเนื้อปุ๋ยนะครับว่าเป็นยังไง เป็นขี้หมูกับขี้ไก่แกบเหมือนเหมือนที่ทำนะครับ นี่นะครับ เนื้อปุ๋ยก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ แกบเนี่ย จะเก่าหมดเลยนะครับ จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะ ไม่มีความร้อนนะครับ แบบนี้คือเหมาะเลยนะ ก็จะพามาดูอีกกองหนึ่งนะครับ ทำพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ เนื้อปุ๋ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีราเขียวๆของไตรโคเดอร์มาเกิดขึ้นด้วยนะครับ แกบก็จะเก่าพอดีนะครับ แบบนี้คือพร้อมใช้นะครับ ไม่มีกลิ่น ไม่มีความร้อนนะครับ สิบถึงสิบห้า วันก็ใช้ได้ ก็จะเอาวางไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีโรงเรือนกันฝนมีหลังคาก็ไม่ต้องหาอะไรมาปิดนะครับ ที่ปิดเพราะว่ากันฝนกันแดดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ทำใหม่นะครับ แปลงนี้หน้าดินผมก็ออกไปใส่อีกแปลงหนึ่งนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นดินเหนียว ก็ต้องมาปรุงกันใหม่นะครับ โดยใส่เศษถ่านเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราทำไว้เมื่อคลิปก่อน อันนี้ก็ใส่เศษถ่านอีกรอบหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยหมัก เตรียมปลูกได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำปุ๋ยขี้ไก่แกลบกับขี้หมูนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอชิ่งไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ